สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถแนะนำหนึ่งคันนะคะ ใครที่เป็นสาวก Isuzu Trooper นะคะ อย่าพลาดนะคะ คันนี้รถสวยมากนะคะภาย ตัวรถเป็นสีเขียวเทานะคะ ตัวนี้เป็น Isuzu Trooper นะคะ เครื่องเดิมนะคะ เป็นตัว เกียร์ออโต้เครื่องยนต์เบนซินนะคะ V6 แล้วก็ขับ 4 นะคะ ขับ 4 ภายในภายนอกสวยมาก รถพร้อมใช้เลยนะคะ สภาพคือแบบว่าท้าพิสูจน์นะคะ ลองเข้ามาชมได้ ราคาตั้งอยู่ที่ 328,800 บาทนะคะ ขายเงินสดนะคะ ใครสายแคมป์นะคะ ลองแวะเข้ามาดูได้นะคะ รถสวยมาก คันนี้นี่ สภาพนี้คือแบบว่าหายากมากนะคะ แต่ว่าหามาได้นะคะ